อยู่ดีก็มี challenge
ไม่ไว้ใจ
ไอก่อนเลย
ไอ้ก่อนเลย มาเด้อคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
เรียบร้อย
อันนี้
ภายใน3 วินาที ตอนนี้นะคะ ครูทั้ง 6 คนนะคะ ก็มาครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้าง ตามค่ะ นี่นะจ๊ะครูมินกำลังถ่ายอยู่เลย
คิวครูเองค่ะ
ตอนนี้ครูมินสวยแล้วเดี๋ยวก่อน ครูมินสวยแล้ว แต่เราอิจฉา เราไม่สวย ไม่เราเป็นเพื่อนกันเรารักกันใช่ไหมคะเรารักกัน
รักกันรักกัน
อ่ะ เรามี quest มาให้ทำ
ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจถามก่อนอะไร
ต้องขายของหน่อยเราเป็นครูของที่นี่ใช่ไหมเราก็ต้องขายของให้กับสตูดิโอของเรา
อะไร ขายยังไงอ่ะ
ขอท่าเด็ดๆสำหรับ 66 นะคะ 66 Studio ค่ะ
อันนี้66
ใช่อันนี้คือ 66 คิดต่อเอาให้ฟัง
66อะไร เฮ้ยเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนเดี๋ยว
อ่ะ 3 วินาทีห้ามคิดนาน5 4 3 2
66 จ้า
ไปค่ะทีนี้ค่ะ ไปค่ะ จ้าตอนนี้ก็ถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ครูทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงกันมาดู นี่ อยู่ที่พื้นเลยนะ
สวัสดีค่ะครูอิ๋วค่ะ
สอนอะไรคะครูอิ๋ว
มาที่นี่ก็จะมีสอนส้นสูงกับสอน twerk ค่ะอ่ะเป็น feeling sexy dance ดีกว่ากับ
High heel twerk
twerk แล้วก็จะเน้นไปทางแบบว่าสาวๆแซ่บๆคุณแม่เนาะ
ใครอยากแซ่บเหมือนครูอิ๋วนะคะ ก็ต้องสมัครเรียนคลาสครูอิ๋วเลย high heel นะคะ อ่ะไหนๆวันนี้เปิดตัวแรกนะคะ เรามี challenge ค่ะ
เธอเล่นอะไรทำไมไม่มีใครนัดก่อน
ถ้านัดก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์นะคะ
ให้ครูทำอะไรคะ
อ่ะ ต้องขายสตูของเราค่ะ สตูของเราคือ
ขาย
66 Dance ขอหนึ่งท่าภายใน3วินาที อ่ะเริ่ม 66 Dance โอ้โห
Nice.
มากเลยแม่ แดนจะกระเพื่อมเลยอ่ะ
ไขมันล้วน
พอ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่ามีสาวๆแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่ม อันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะคุณครู
พี่แพรก่อนเลยค่ะ
หัวเราะกัน
ชื่อครูแพรค่ะ ครูแพรนะคะ สอนบัลเล่ต์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูไอซ์ค่ะ สอน girl hip hop ค่ะ
อีกท่านหนึ่งค่ะอีกท่านหนึ่ง
สวัสดีครับ ชื่อครูนิวครับ สอนฮิปฮอปครับ
จะบอกว่าวันนี้วันแรกที่เรามาเจอกันใช่ไหม แต่ เราก็มี challenge เพราะว่าเรา
น่ากลัวมาก
ทุกคนทำไมกลัวฉันหมดเลยอ่ะ
ไปบอกอยู่ดีก็มี challenge ไปไปคุยกับเขาเลย
challenge วันนี้นะคะก็คือ ต้องถ่ายสตูดิโอของเราค่ะทำอย่างไรก็ได้ให้คนจดจำ
ฮะอ๋อ
ขายอ่ะเรามีท่าตั้งต้นให้วางของก่อน
ขาย มาค่ะ
อันนี้เป็น สตูดิโอนะ 66 Dance คือทำอย่างไรก็ได้ใบให้แล้วนะ อันนี้ใบแล้วนะ
66 dance
อ่ะคนแรก
ให้ก่อนเลย
ไอก่อน
ไปเลยค่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ภายใน3 วินาทีอ่ะเริ่มไหม
66 dance บอกเลยค่ะเนี่ยอยู่
ไป
พี่แพรค่ะไปค่ะเป็นไงล่ะส่งเร็วไปเร็วค่ะ
ได้ค่ะ
66 dance
ชนะว่ะชนะเลิศนะต่อมาผู้ชายคนเดียวของเรานายหนุ่มของเรา
เชื่อว่าอะไรอ่ะ โอเคครับมา 66 dance
ฟาร์ม EIEIO ทางในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด EIEIO
แรกจะเอาท่านี้พี่
ถามฉันทำไม
แรกจะเอาท่านี้เหมือนกัน
แย่งฉัน
ไปป่วนต่อตอนถ่าย
เดี๋ยวขอโชว์ท่าหน่อยดิคะยังไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยอ่ะคนนี้ไม่ต้องทำค่ะเป็นสิทธิพิเศษ
ไม่ได้ ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อ่ะ
ไม่ให้
บ้าจริง บ้าจริงอ่ะ ปกติก็ เป็นคนเรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้
66
dance
โอ้ เบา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 
อะไรที่เรียกนักเรียนมา
อ่ะเดี๋ยวนักเรียนกลัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อเลย